เฮ้จะมีคนดูแลชีวิตให้โอเคป่ะแล้วก็
คน ดูก็โดนดุด้วย
เวลากลับมาอย่างเงี้ยไม่ได้กินข้าวกลับมาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยแค่แบบกลับมาอาบน้ำแล้วนอนอ่ะ
เออ
ผู้หญิงก็ต้องทำทุกอย่างให้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทุกอย่างเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม ทุกอย่างใช่ปะ ทุกอย่างใช่ไหม
มี
กางเกงในก็ซักให้หมดอะผู้หญิงอะแต่งงานกันอะ รักกันอะ
ไม่ได้ซักกับเครื่องซัก
เดี๋ยว
เอาเก็บก่อน บอกว่าให้เก็บไว้ในใจให้เขาพูดก่อน
ไม่ได้อันนี้ครับโต้วาทีไม่ได้เถียงกัน ใช่เปล่ามีมารยาทหน่อย
มึงพูดมึงพูด
ไม่ใช่เก็บไว้ในใจ ให้เพื่อนเขาพูดกันแล้วเวลาตัวเองขึ้นพูดค่อยพูดเอายังไม่จบฟังผู้หญิงก่อน
จานหนูลืมหมดแล้วเนี่ย
เอาลืมหมดแล้วเห็นไหมพอย้ายก็จะลืมเลย
อ่ะตอบไหมครับตอบไหมครับ
อ่ะเอาต่อไหมเอาผู้ชายก่อนแล้วเดี๋ยวหนูคิดอะไรได้บอกคนที่ยังพูดต่อ
ก็
เอ๊ะ
โอ้ยเจอแล้ว
เดี๋ยวถามหน่อย แล้วถือหนังสืออะไรออกมาเนี่ย
แม่ดำจังวะ
ครับผมนายนาคโคดลครับ ที่ว่าเมื่อกี้คือใช่ไหมครับเพราะงั้นคนผู้ครองก็ไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหมครับทำงานมีเงินหาเงินมาได้แล้วก็จ้างคนได้เหมือนกันใช่ไหมครับอาบน้ำอาบเองอยู่แล้วไม่มีใครอาบให้ครับแต่คนโต
อยากให้มีใครมาอาบให้ล่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ซักผ้าครับ จากฝั่งผู้ชายคนโสดได้บอกไปแล้วว่าซักเครื่องไม่ได้ซักมือ
ท่าทางไม่อยากออกกล้องมากเลยนะ มันไม่โดนมันไม่โดน
ครับผมแล้วก็ คนโสดดีกว่าอย่างที่บอกก็คือเรื่องทำงานหาเงินใช่ไหมครับ
อืม
ฟังถูกไหมเนี่ย
ฟังก่อน
วัวถ่ายบอกแจม
เข้ามาก่อนเพื่อหาข้อมูลนะคะ
ใช่ไหมครับ คนโสดดีกว่าทำงานหาเงินเงินเป็นของเราคนเดียวสามารถจะทำอะไรก็ได้ซื้อของที่ต้องการ
อืม
ทุกอย่างไม่ต้องแบบคอยพะวงว่าเฮ้ยทำงานกลับมาต้องเผื่อคู่ครองหรือว่าเผื่อลูกที่มีกำลังในอนาคตถูกไหม
เอาละกฎหมาย
เขาก็ถือกฎหมายมาเห็นไหมล่ะ
เอาละ
เออ
ทุกคน
เอาต่อต่อ
ใช่ไหมครับ
เงียบ
เอาพูดดีค่ะ
ถ้าเกิดเราเป็นคนโสดก็ไม่ต้องพะวงว่าต้องเหลือเงินกลับไปถึงบ้านว่าต้องให้คู่ครอง หรือว่าต้องซื้อของอะไรเข้าบ้านอย่างเช่นว่าผู้หญิงขาดอะไรที่เราต้องซื้อให้เขา ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานมามีคู่ครองก็เงินอยู่ฝั่งนั้นหมดเท่ากับว่าเราเหลืออะไร
วันละ20 บาท
ใช่ไหม เหลือแต่ตัว
เอาละไงกฎหมาย
เพราะงั้นเป็นโสดดีกว่าครับ ฮะ อะไรนะ เฮ้ย อาญากูไปไหนล่ะ
เฮ้ยสวรรค์นะ
อ้าวฝ่ายหญิงขอเวลาฝ่ายหญิงคุยนิดนึง
โอ้ยคิดไม่ออก
ชายแต่งงานครับจะรวยครับ
โยก
ไป
อย่างที่อาพูดไว้ว่าผู้ชายจะจ้างแม่บ้านมาทำงานใช่ปะ แต่ว่าคือความจริงอะอย่างถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงมาช่วยคิดช่วยทำงานบ้าน
มือนิ่งเลย มือมึงขยับทำไม
ช่วยในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ
อย่าเพิ่งเกา
มันก็จะดีกว่าการที่ว่าอย่างเราจ้างแม่บ้านอย่างเงี้ยชีวิตเราอยู่กับแม่บ้านไม่ได้ตลอดเราต้องมีเขามาช่วยคิดช่วยตัดสินใจไม่ใช่แบบเราจะไปปรึกษาอะไรปรึกษากับแม่บ้านก็ไม่ได้ใช่ปะ
เฮ้ยหน้าเจ็บคอหน้าเจ็บคอเลย
โอ้โหมึงจะซูมอะไรนักหนาไอ้โยกซูมเข้ารูจมูกเลยไหมอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็การ
โอ๊ยเชี่ย
อย่างการจ้างแม่บ้านก็เสียเงินให้แม่บ้าน ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่แบบแต่งงานไปก็อาจจะมีการ เก็บเงินไว้ให้ผู้หญิงเป็นคนเก็บเงิน แล้วก็พอแก่ตัวไปก็จะได้มีคนดูแล แล้วก็มีเงินนั้นไว้ใช้ร่วมกันไม่เป็นภาระของลูกหลาน
เฮ้ย
อะไรนะคำสุดท้ายอะไร
ประกัน ประกันนี่ว่ะ
ลบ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 ไม่เอาแล้ว
อะไรนะได้เงินค่าประกันเหรอ หวังแห้งหวังสมบัติกู
เลยสุดเลยถ้าเป็นพระของลูกหลาน
ประกันภัยชีวิตนั่นน่ะ
แล้วก็แม่บ้านที่จ้างมาทำงานให้แต่ก็ต้องแลกไปด้วยเงินแต่ว่าความรักที่เราได้มาได้มาจากคู่ครองได้มาจากไม่ต้องเสียเงิน
สินสอดอะ
แม่ของลูก
แต่งงานผู้หญิงไม่ได้ใช้ผู้ชายเหรอ
จะหมดแล้วเนี่ย
เก็บไว้ในใจแล้วไม่
เฮ้ยอย่าให้มันต้องออกมา
แล้วก็ ถ้าใช้ชีวิตโสดต่อไปอ่ะพอแก่ตัวไปใครจะเป็นคนดูแล เมื่อแบบพอตัวเองแก่ตัวไปถึงจะมีเงิน แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้โดนหลอก
โต้เลยว่าโต้เลยว่า
ออกมา
จบยังจบยังจบยัง
เอาเก็บประเด็นผู้หญิงเก็บประเด็นเนี่ย
ไปออฟจัดการ
เวลาคิดอะไรออกมาห้ามทะลุกลางป้องให้ค่อยๆมากระซิบ
ติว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 เตอร์
อะไรวะ
แวร์วูฟมึงเงียบนานแล้วนะเมื่อไหร่จะมีบท อ๋อ มันเจอเครื่องซักผ้ามันมีเรียก
ครับ
อัพอัพมองไง
นายจิรศักดิ์คุณตัน
อัพมองหน่อยอัพ อัพ
เฮ้ย
อัพมองกล้องกูหน่อย
เมื่อสักครู่นะครับที่ เด็ก ที่นางสาวจาพูดมา ว่า
ว่าอะไรนะ
อ๋อแม่บ้านเรื่องแม่บ้านปรึกษาแม่บ้านไม่ได้ ต้องมีภรรยาปรึกษา ใช่ ผมว่า
มีอะไรคนโสดแล้วมีอะไร
คนโสดไม่มีภรรยา แต่พวกผมมีเพื่อน
มันคืออะไร ไม่ใหญ่ ต้องกูพูดไม่ได้
คนโสดนี่ เที่ยวเยอะ เที่ยวบ่อย มีเพื่อนเยอะ ผมมีเพื่อนคอยปรึกษาไม่ต้องง้อภรรยาครับ
อยากมีไหม
อยากมีไหม
และไอ้ที่บอกว่าอะไรนะ แก่ตายแล้วใครจะมาดูแลเราอ่ะ
บ้านมาแคร์
และ เฮ้ยเงียบดิไม่ออกอยู่ และคิดว่า ผู้แต่งงานอ่ะ สามีกับภรรยาจะอยู่ได้กันตลอดเหรอ เพราะว่าปัญหาหย่าร้างมันก็มีเยอะแยะ ไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เอ้ย
กระดาษกันมากระดาษกันมา
พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวจะโดนน็อกคาเวที
ครับ ตอนนี้
ไม่ต้องเปลี่ยนคนแล้วเหรอ
ไม่ต้องละอ่ะไม่ต้องกันจนกว่าจะไม่มีอะไรจะโต้ค่ะ เอานี้เก่งนะ
อะไรอีกอ่ะ
ก็จริงที่ว่าการแต่งงานต้องมีการหย่าร้างเพราะว่าคบกันไปก็อาจจะมีการเลิกลากันไปได้ แต่ว่า ก็มีหลายคู่มีอีกหลายคู่ที่สามารถประคับประคองชีวิตไปได้ด้วยกัน แล้วก็
รัวไหมอยากออกกล้อง
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ไปถ่ายปากเจ๊เขาไหนวะ
ก็รู้อยู่
ไม่เรื่องเดียว
เบน พิงหลังกูหน่อย พิงหลังกูหน่อยกูเมื่อยหลัง
เอาครับเอา ท่านเลยนะครับ
อย่างที่ ฝ่ายที่เขาฝ่ายอะไรนะ
ฝ่ายค้าน
ไฟแค้น
ไม่น่าค้าหรอกแค้นแล้วอะ อย่างที่พูดว่าก็อย่างที่พูดนะฮะว่า คู่ครองไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ถึงมีไปเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันนานได้แค่ไหน เราคบกันไปอาจจะต้องพรากจากกันก็ได้ด้วยอะไรสาเหตุคือปัญหาของชีวิตครอบครัว
มึงไม่นานวันนี้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ดี
เย็นไว้
เฮ้ย ไม่ดีดิไม่ดีดิ อย่างนี้ไม่ดีดิ
ไม่เอาเรื่องส่วนตัวสิ ไม่เอาเรื่องส่วนตัว
ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดกันดิ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกู
เฮ้ยเร็วมากเลย
เอาผมได้เก็บไว้ก่อนก็ได้ แหมใส่มาหมดเลย เราไม่รู้หรอกครับว่าเวลาเราคบใครอ่ะใครที่คนผู้หญิงคนไหนที่เรียกว่า